ดูเป็นวิทยาทานนะครับ ไม่ใช่ให้ดูให้ไปขโมยต่อนะ
เอานี่รถที่เราขี่อยู่นี่รถเราเอามาจากไหน
เอามาจากหน้าสถานีครับ
ไปขโมยมาจากหน้าสถานีใช่ไหม
ครับ
กี่วันแล้วจำได้ไหมประมาณกี่วันจำไม่ได้
จำไม่ได้ครับ
ขโมยมาใช่ไหมครับ แล้วอีกรถคันเนี้ย ทางไหนนี่เราไปขโมยมาใช่ไหม
ครับ
โอเคแล้วเรา พารถก็ไปถอดกุญแจเหรอ ทำใครเสียบ ต่อไปบ้านเลยนะ ต่อไงเราสตาร์ทให้พี่ดูหน่อยได้ไหม ต่อไงทำไง เราทำสวิตช์เองเราทำสวิตช์บ้านเลยนะ แล้วยังไงต่อ ดูเป็นวิทยาทานนะครับ ไม่ใช่ให้ดูให้ไปขโมยต่อนะ ให้ดูว่าคนแล้วเนี่ยเขาทำยังไงนะเวลาเขาต่อสายตรง อันนี้ว่าวิธีต่อสายตรงยังไง
เศรษฐกิจพอเพียงช่วงนี้
แล้วยังไงต่อ
ใช้ปลั๊ก
หลังจากนั้น เปิดสวิตช์แล้วสตาร์ทเลยลองสตาร์ทดูสตาร์ทได้ไหมเปิดสวิตช์
มันช็อต
จด
ช็อตเหรอก็คือเป็นคนร้ายก่อเหตุ3คนนะเป็นคนร้ายไปก่อเหตุ3คน
ครับ
มีเราคนไหน
เราคนยืนหัวเราะครับ
เราคนยืนหัวรถใส่เสื้อสี
สีดำแดงครับ
ดำสีดำแดงเนาะ
ครับ
แล้ววันดังกล่าวเรามันเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พี่ฟังหน่อย
รถเราถูกจับครับ
รถน้องถูกจับแล้วยังไงต่อ
ครับ แล้วก็ทีนี้ผมไม่มีรถกลับไปทำงานครับ
เราไม่มีรถกลับไปทำงานแล้ว
แล้วทีนี้ผมไปโกหกเพื่อนว่าไปช่วยทุบรถนาทีรถผมกุญแจศูนย์
อ๋อเราโกหกเพื่อนเนาะว่าให้ช่วยทุกรถได้ทีรถเรากุญแจหาย
ครับ ครับ ครับ
อ่า แล้วหลังจากนั้น ก็คือเรากับเพื่อนก็พารถคันดังกล่าวไป
ครับ
เพื่อนรู้เห็นกับเราไหม
ไม่ครับ
เพื่อนไม่รู้เห็นเลย
ครับ
โอเค แล้วยังไงต่อพากันไปที่ไหนยังไง
พาทุกไปที่บ้านผมครับ
ไปที่บ้านเราแล้วทำอะไรต่อ
ครับ แล้วก็ทีนี้ผม
เพื่อนก็กลับใช่ไหมเพื่อนกลับแล้วทำไงต่อจากนั้น
จอด ครับ ผมก็จอดป้ายทะเบียน
เราถอดป้ายทะเบียนแล้วก็เอามาใช้ขับขี่
ครับ
ไม่ได้ตั้งใจจะพาไปจำนำ
ครับ
แล้วก่อนหน้านี้คันที่ถูกจับเป็นรถอะไร
ฮอนด้าดรีมครับ
เป็น Honda Dream สีดำเราเอามาจากไหน
เอามาจากบ้านครับ
เอามาจากบ้าน
ครับ
เราเอามาหรือเราขโมยมา
เราเอามา
เอามาจากไหน
จากบ้านเพื่อนครับ
จากบ้านเพื่อนเพื่อนขโมยมาใช่ไหมหรือยังไง
ครับ ครับ
เพื่อนขโมยมาเราพูดได้ตรงๆเราพูดได้ชัดๆเพื่อนขโมยมาเราก็เลยขโมยของเพื่อนต่อมาอีกต่อหนึ่ง
ครับ เพื่อนขโมยมาครับ
เอาของเพื่อนมาเอามาอีกต่อหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็คือเอามาต่อหนึ่งไม่ได้บอกเพื่อน
ครับ ครับ
ไปขโมยรถนั้นเขาบอกกับพี่ว่ายังไง
ว่าลุงแจรถมันหายเนี่ยมันให้ผมไปช่วยทุกหน่อย
ครับ
ครับ
อ๋อมันหลอกเราไปทุบรถ
อ่า ทีแรกผมจะไม่ไปแล้วเด็กมันไอ้นี่มันเคยอยู่เราแล้วก็เออไปไปไป
ครับ
ไปทุบรถให้มันเราไปส่งมันที่บ้านนั่นน่ะ
ครับ
เสร็จผมก็กลับมานอน
ครับ
ประมาณตี 3นะตี 3กว่า
อ๋อ คือเรามารู้ตอนไหนว่าเราโดน
นี่พี่ต้นไปหาวันนี้ถึงรู้
ครับ ปกติ คนเนี้ยนิสัยใจคอเป็นยังไงบ้าง
มันก็ ดีนะมันไม่เคยมามั่วอะไร
ครับ
มันจะมาขอบุหรี่ดูดขอข้าวกินก็ตอนที่ไม่มีเท่านั้นเอง
เรารู้จักเขาอย่างไงครับ
รู้จักมันใต้พานเนี่ยเด็กมันเดินแถวใต้พานเนี่ยแหละ แล้วมันไปอยู่กับเด็กที่บ้านเราไงอยู่มันเป็นเพื่อนกัน
ครับ อ๋อมันก็เลยขอช่วยเราไป
ขอช่วยเราไปเราจะไม่ไปอยู่แล้วว่ามูคอมเยอะไงกูโดนจุดเดียวมา
ครับ
แล้วก็ไปนี่ไปเอ้าไปไป
ก็เลยช่วยเลย
นี่มันเป็นอย่างเงี้ยครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ